สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่มีเมนูแซ่บของโปรดของพี่มิกนะคะได้มาแล้วมะละกอมะละกอมะละกอเต็งก็ชอบนะเต็งก็ดีใจนะคะวันนี้นะคะเมนูสุดฮิตเลยนะส้มตำ หมูแดดเดียวทอดข้าวเหนียวนะคะง่ายๆเมนูบ้านๆง่ายๆของเราเนี่ยแซ่บนักละ แล้วมาดูความฟินของพี่มิกนะคะฟินขนาดไหนพี่มิกเนี่ยชอบกินส้มตำปลาร้ามากๆเลยนะ มะละกอเนี่ยอันดับหนึ่งนะคะฟักแมวพอทดแทนกันได้ ไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่มาผ่าดูสิ เนื้อแน่นมากเลยถือว่าราคานี้มันก็คุ้มอยู่นะมันมาไกลบ้านนะคะมันหนักอะ่ะ มะละกอใกล้ห่ามเหมือนกันนะนี่ ใกล้ห่ามนะคะห่าม เดี๋ยวฟังผิด <laughs> หมูแดดเดียวของเรานะคะนี่ เอาออกจนจะหมดแล้วได้พูนจานเลยเห็นกันไหมเอ่ย สวยเลยอ่ะเพราะว่าแดดมันดีมากโอ้ยกระเด็นออกมา ได้มาจานพูนๆเลยนะหนักๆเลยนะคะนี่แต่ทอดไม่หมดหรอกนะเดี๋ยวจะแช่ตู้เย็นไว้บ้างนะคะ อ้าวน่ากินมาก ต่อมานะคะมาถึงคิวส้มตำของเราเดี๋ยวตำให้พี่มิกก่อนพริกสองเม็ดพอนะ กระเทียม ใส่มะละกอลงไปหน่อยนึง แล้วก็น้ำตาลหน่อยนึงอ้าวช้อนหาย เวลาตำมันจะได้ไม่กระเด็น น้ำตาลอ้อยนะคะหวานน้อยมากนะ และให้ความนัวมากๆเริ่มกันเลยเริ่มกันเลยพันแขนเสื้อ มะเขือเทศ มะนาวของเรา ขี้มือเมียกินเข้าไป ขี้มือเมียหอมอร่อยสุดๆนะ <laughs> เค็มปลาแรมปลาแรมนิดๆ <laughs> ล้างแล้วไม่เค็มนะคะ ลืมตำมะเขืออีกแล้ว ต้องตำมะเขือสักหน่อยก่อนค่อยปรุงรสไม่งั้น เดี๋ยวมันไม่นัว ให้น้ำอูมามิมันออกมานะคะจากมะเขือเทศนี่ แล้วก็น้ำปลาร้าของเราเขย่าก่อน ที่นี่มีมายี่ห้อเดียวนะคะ ยี่ห้อนี้ อยากกินน้ำปลาร้าดำๆมากเลย ไม่มีมาขาย น้ำปลาอย่าพึ่งนะ ทีหลังนะคะ ไม่รู้ว่าน้ำปลาร้ามันเค็มมากน้อยเท่าไหน ชิมก่อนเนาะเสร็จแล้วนะคะ ถึงปลาร้าไม่ดำ แต่อร่อยเลยนะ ทำเองทุกรอบ เก่งมาก
Vieni allora. Mm?
ทำเองไง Hai fatto tutto da solo, tutte le volte.
Eh, perché che ci vuole? E ci vuole? Metto un po' di riso nel sacchetto. Eh? Vabbè, per ora basta. Te lo vuoi?
Mm, io lo metto nella ciotola.
Ah, poi metti dove ti pare.
È brucia.
<laughs> E brucia, amore, brucia, brucia, brucia. Oh, e brucia. Oh, oh. Come in Thailandia, vada. <laughs> Mmm, allora, amore.
ชอบมากใช่ไหม
Cioè,
เมียเก็บกินก่อนเพราะต้องกินหมู Lo sai, abbiamo ancora un granchetti, eh?
mm.
อืม
Ancora?
ใช่ แต่ขี้เกียจไง
No, allora, è buona così.
เรามีปูเค็มอยู่นะในช่องเฟซอ่ะ ขี้เกียจรื้อออกมา ส้มตำง่ายๆแบบนี้ก็อร่อยแล้วอ่ะ ของกุ๊กไก่ก็ใส่ปลาร้านะ นานๆกินทีนะคะปลาร้าตอนนี้งดแบบเกือบหมดเลยอะอาหารทะเลพยายามกินให้น้อย ยกเว้นปลานะ พวกกุ้งหอยหมึกนี่แทบจะไม่ได้กินเลย แล้วก็ปลาร้าของดองอร่อยอืมอืมพอเลยเนาะอืมกินให้เลอะมือนี่มันอร่อยมันฟินมากเลย ขำพี่มิกมากเลย เขาดูหนังเรื่องนี้อยู่ ตอนที่ถ่ายวิดีโอทำอาหาร ช่วงถ่ายวิดีโอก็บอกเบาเสียงหน่อย เขาบอกเขาดูหนังเรื่องนี้มาเป็นครึ่งชั่วโมงก็ดูไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเมียให้เบาเสียง เดี๋ยวเมียบอกเปิดเสียงได้ ดูดิเห็นไหมเขาแม่เขาไม่สิคำว่าละครแล้วว่านะ ตึง
Il glutine.
ติดเลย
Il glutine che è nel riso.
อืม เฮ้ยเอาไม่ออกลงเลย
Eh, eh, per forza.
อืม ชอบไหมให้รักมะละกอ ปะปายอะ
Mm. Chiaro.
มะละกออันดับหนึ่ง ฟักแมวอันดับสองนะคะ ส้มตำแตงพี่มิกินบ่อยนะ ไม่ค่อยโปรดเชติโอดิ โคซีโคซีเปอร์เซ
Mm.
กินยามอดอยาก <laughs> กินยามแบบหาฟักแมวก็ไม่ได้ หามะละกอก็ไม่ได้นะ น้ำหวานชอบส้มตำไทยนะคะ อืม อย่ามีใครถามนะ น่าจะมีผักแกล้มซะหน่อยอะไรอย่างนี้ สำหรับพวกเรานะ มะละกอมันเป็นผัก มะเขือเทศมันเป็นผัก พวกเราไม่ชอบกินผักแกล้มผัก <laughs> แค่นี้พอแล้ว Ti saluta tutti amore
Mhm.
โทรศัพท์เด้งหลายรอบแล้ว memory เต็มนะคะ ประมาณเกือบสามร้อยวิดีโออะ ไม่เต็มได้ไงอะ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินอิ่มแล้วนะคะ ก็จับแมวมาทรมาน เราน่าจะมีช่วงเนาะของทุกคลิปดูมองแม่ คือ ดูมองแม่ดูว่าแม่ ปล่อย ไม่ให้อะไรกินก็ปล่อย มีช่วงแบบว่าจับแมวมาทรมาน โอ้โหจะมองแม่สิโกรธแม่ มาขออาหารเหลวแล้วไม่ให้กินไง ดูหน้าดิ ไปแล้ว หน้าแบบ